โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์กันอีกเช่นเคยนะครับ ผมใช้ใน Run F นะครับ ตอนนี้ Run F ก็สามารถหาคีย์แล้วก็ใช้ได้ปกติแล้วนะครับ ก็วางคลิปลงไปแล้วก็รันได้เลยนะครับ ลิงก์สคริปต์ก็ลิงก์รันก็อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผม โอเคสคริปต์รันขึ้นมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็ให้กดไปที่เอ่อ setting ก่อนนะครับ ก็เปิด bypass ที พี นะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้เปิดดีกว่านะ ไม่ต้องเปิดตามก็ได้นะครับ โอเค อันนี้ก็เปิด Auto Farm ไปเลยนะครับผม อ่ะ เปิดไปปุ๊บ อันนี้ไม่ต้องปรับอะไรเยอะนะครับ ก็สามารถเปิด Auto Farm ได้เลยนะครับ ซึ่งความในการฟาร์มก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะฟาร์มมอนที่อยู่ใกล้ๆให้ดูนะครับ โอเค ประมาณนี้ ความในการฟาร์มก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ โอเคนะ ต่อไปผมก็จะไปฟาร์ม bone นะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นความเร็วในการฟาร์ม bone นะครับผม ก็ลื่นๆเลย ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะสคริปต์ตัวนี้ พูดไปงั้นแหละ มันก็ เอ ฟ พี เอส ยี่สิบ นะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค รวมๆก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมจะลงดันก็สามารถลงดันเองได้เลยนะครับผม บ๊ายบาย